แล้วเล้ยปลูกต้นมะกล้วยหวังว่ามันจะบัตายเนาะเพราะว่าปลาขึ้นว่าว่า,วานฮอนยามสโน่แล้วเอาขี้เลื่อยมาปลูกแล้วก็เอาข้หาห่มมาปลูกขึ้นข้หาวห่มมันที่มียวนโลหรือว่าห่มดิปโปข้หาวหอมสะเพาะเบียร์ไม่บึ่งสร้างคาสีสร้างหาสีจะหาอย่างกันจีฮะจะให้เปลี่ยนอยู่ะยวะโอ้ thank you โอ้ยซอยพาส,สมุดก่อนเดดิด โอ้ตา oh, ยไม่ก<อ>ามสอยคนไอทอมบุก,กิบรต้องกินไอทอมบริเวีไ <I did. S 2> oh, อเด้อโอ้ยดิสไอที่มีบริได้กินให้อี้อย2องอันอสซอยเฮดเวียรสรอยห่อมันแซ่บ <c oughs> สบายดีสบายดีทุกคนมือนี้กลับคืนมาพบกับสาวเราและครอบครัวอีกแล้วเนาะ นี่สาวเราและคอบครัวก็อยู่บ้านคือเก้าหากันนานนั้นซีหําความสะอาดหลังบ้านหอยญ่สีหาสีสาวเราเกุบตูแม่กับตูพ่อสีคลินบ้านสีเบียนต้นอันนั้นเบียบอกเบียไม้เข้าในเหือนแล้วก็สิตัดต้นไม้ที่มันแห้วมันแห้งอันนันตัอันนั้นเมียน วันนี้สาวลาวก็หากวไปโลโฮมดิปโปมาไปโฮมดิปโปเนาะสาวลาวก็ไปได้อานามผงฟุ้นมาสามผงแล,แล้วสาวลาวก็ซื้ออานามกระหังปลูกต้นดอกไม้ซี่กระหังมันอ่อนแซลห้าสปอเซ็ออเมียนฟุน้นเมียนกระหังแล้วแล้วบันนี้เขาก็มาเมียน,นต้นไม้คลีนต้นไม้ําความสะาดต้นไม้ เขาบดดึงออกมันก็ตายเนาะอันนี้ก็ดึงออกคลีนออกต้นนานามผัหกหอมเหื่อตุม่ <c oughs> มเอาล้มของเขาก็บอกหิมเนาะตัวนี้เนาะเอาไปฝันใส่กับนาทากเลยครับเป็นฟุน้นสนตกพึกมันก็เปื่อยเป็นฟุน้นเป็นอบน,นั้นเลย บางคนขาเจ้าหลกแล้วขาเจ้าก็ใส่หุงเจีย๊ยเอาไปหิ้มหิ้มใบไม้หิ้มต้นไม้อยู่นี่ต้องเขาต้องได้ใส่ห่งเจีย้ยเรา่าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอันนั้นเอาไปบดเฮ็ดฟุ้นโตดิมาหิ้มสนานผักมาเนี้นันานผักแถมหัวเราก็ฟันฟันให้มันนานนั้นต้นน้อย กระซัมได้เวียกอย่างเนื้อค่ะเห,หาหหดส่วนหลังบ้านเขาต้องได้ตี้นต้นไม้ตายต้นไม้แห้งต้นไม้เฮือมันจีนะนะน่ะยามสนุมามันบุเปิดบุเปื้อนแล้วก็คลีนใบไม้วันเสาร์วันอาทิตย์มืดมือแล้วกันเขาได้คลนขี้นหลังบ้านบานนี้สาว์เราก็แป่งเรือต้นมก berry, ักแบล็คเบอร์รี่บอกให้มันลงลุ่ม ซอยเฮินไทยเฮินกวนเฮินขึ้นเฮิร็ง เมียนหลังบ้านแล้วแล้วบันีสาวลาวก็มาต้อพวกต้นกล้วยสิยายนนั้นต้นดอกกุหลาบอ,อกแล้วเสียต้นกล้วยมาใส่สิลองปลูกลองบึ่งเนาะเพราะว่านั่นคนยวนรัดเวอร์จิเนียว่าเขาเจ้าว่าปลูกได้รัดขเจ้าก็มีสนูแต่ของขจ้ามันมีสนูน้อยของเขาฮะสนูหลายมาสิลองปลูกลองบึง่งมาลุ้นน้ากันเนาะคนปีหนะ้าว่ามันจะว่ามันจะตายหรือโบ่ตายถ้ามันท่านสนูปีนี้ได้เหอว่าโอเค จกปลูกซาแล้วแล้วถ้าเขาปลูกกันเขามาปลูกยาม,มานนำยามฮอนเนาะสีโอเคให้ต้นให้เนาะให้ต้นมันแข่งแข่งแหงให้มันออกนอกนะอันนี้สาวลรามาปลูกยามันนั้นเราดูใบไม้รุนละสิเข้ายามหนาวละเอามาสามนอกิีขุดต้นดอกกุหลาบเก้านี่ออกก่อนสิยายไปยู่สิยายไปใส่อันขุมพังหน้าคุณ มารุ่นน้ากันนะทุกคนเนาะหวังว่าจะมันจะโบตายต้นกล้วยปลูกให้มันงามเหือนไปเห็นบ้านเฮิรนเนาะบ้านเฮิรนท่านั้นสะออนสะออนขับรถจากบ้านสาวลาวไปหาเฮิรนท่านกับประมาณเก้าสมง นอกไว้อ่ะคือเราให้สามนอสาวลาวสิปูกไว้อมนอกสองนอแล้วสาวลาวสิปูกเสกหังเข้าในบ้านนอกนึ่งเพื่อ้บวานสองนออยู่นอกนี่มันตายนะแล้วเอาเกานอที่ว่าเอาปูกเสกหังเอามาปุกเอามาลงเพราะว่าสาวลาวค้นว่าสาวลาวปูกซาแล้วปูกซาแล้วมันหักมันมันขยายตเพื่อนะแล้วมันทีไปเข้ายามนาวยามันบกเกิดนอกเกิดหยังนะสองนอนี่สาวลาวสิปุกอยู่นอก มาสาลาวตัวนี้สาลาวจะเอาปลูกใสกะหังเอาเข้าในเหือนเลี้ยงขึ้นอยู่ในเหื่อก็เนาะไปเห็นนั้น,น,นบานเถินละอดบานเถินปลูกต้นมะพีิาก็ได้มะชิดาก็ได้ <c oughs> แล้วจะบอกปลูกบานเอามันจะปลูกใดเพราะาต้นกลวยนี่ขอให้เพินปลูกใดเนาะขอให้เถินใหญ่ขอให้เถินแพ ตัวน,นี้จะปลูกใช้กระหังไว้เนาะอันเข้าในเหอนกระหังเขาจะบอกกระหังงามปาไในเนาะเขาปีหน้าจะเอาออกมาดิใ้เหอนแข็งแหงแล้วจะเอาลงดินมัน สพอลูกตัวยุ่งนี้เฮินทากันทา้าสี่แตกก่กีสีแดงมันเป็นสีแดงมันเก้าแล้วเฮินก็เอาอันนั้นแซนสี่อกแล้วเอาสีขาวมาหาใส่หาสีนี่สองอหิ์ละยังบ่แล้วเ <c> ฮ <oughs> ินขูดสี่อกก่อนเฮ็ดเวียกไขเวียกเราบานี้สาวเราสิไปไงอันเบียมากหูดใส่หางไม่ You have to make a map, okay? okay. Understand what I mean? is food. แม่สงสัยแม่นนั่นจะได้จะได้ลูกไฟไวๆนี่่จ๊ะ สบายันีี่จ้าน้่าโลยังคุณใส่เน้แม่ยังคุณงานหรือนอนสีแอ้โ้อยู่แต่โดนที่บ้า่ะคุเด็กมองเนี่ยโอ้แค่ดูไอ้โอเคจะต้องเนี่ยเจ้าโอเครู้สกว่ารู้สึกก่น They'd อย่งกันีะ <Yeah. S 1> จะให้เป็นอยู่วะโอ้ oh, thank you โอ้ยสยพาสมูทก่อนดดีโอตายไม่ o d ม่ดีสนสอยหาสมูทก่อนดดี้่ันี้บินาหไอทอมกับเดดี้หาบสมูทโออันนั้นอันนั้นเจ้าสู้อยู่นันนน่ะโอ้ก อันนั้นบัวซอยมูย่างโจขงซงโอ้เดี๋ยวนี้ทอมมีกุดบอยฮะสืบปรธานไปเรียงป้าบบทีป้อโอ้ยอยากได้แทะชร์แตงเกินไหมโอ้อันนี้ย้อยมานำพางอยู่คักสร้างหาสี่ตัวนี้ย้อยมานำพางอยู่น้ำลายเหยื่อมาใหม่กุดเน็ต ทานอเาน้ด่างดมาส้นเอบาดตู้เิตัยาอามาใส่เขาขึมเขาู้ยอีดีหาคหาว่าอยามาใส่ก็เอาข้ามา m b แล้วเล้ยปลูกต้นมะกล้วยหวังว่ามันชิโบไตาเนาะเพราะว่าปลาขึ้นว่าว่าฬฮอนยามสโนโลแล้วเอาขี้เลื่อยมาปลูกแล้วก็เอาฮาวโฮมมาปลูกขึ้นฮาวโฮมมันชื่อมียวนโลหรือว่าห่มดิโป้ฮาห่มเฉพาะเบียร์ไม่หวัง,ว,ว,งว่ามาันจะชิโบไตเอามาแต่นั่นนั่นนั่นนิวเจอร์ซีเอามาสามนอโน,อนอ่หนึ่งสิปลูกใส่กระถางเอาเข้าในเห้องนั้น เพื่อต้นนี้ตายแล้วส่งต้นนิมบุญยังแล้วสิเอาต้นนั้นมาใส่เลยน่โอเคอเราก็ปลูกแล้วแล้วตัวนี้มันเป็นโคโคโนัทต้นที้สองตัวมันีีโรลัล่าโคโคนัทตัวนี้มีอย่างแมงโก้ัับบเชกกลาีนสตรอเบอรี่อันนี้นนทาโร์โลของมามีโคโคนัทเป็นบ่โอเคโคโคนัท ไอ,ยอ,ยอท่อ,อบุก,กิ่ต้องกินไอท่อบริเวดเวียกโอ้ยดิไอ <I did. S 1> oh, ที่มีบริกินให้อซอยซองอันอี้ซอยเฮดเวียกซอยห่อมันแซ่บกดาไม่ตูเด้แน่นี้